ชมคะอีกหนึ่งเรื่องเกี่ยวกับเรื่องของสิทธินะคะของผู้ที่เป็นผู้ประกันตนในระบบประกันสังคมในมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเก้า ค่ะ ล่าสุดนะคะทางประกันสังคมได้ออกมาแจ้งสิทธินะคะสำหรับผู้ประกันตนในมาตรา สามสิบสาม แล้วก็ สามสิบเก้า ในกรณีที่มีบุตร สามารถที่จะรับนะคะค่าตรวจฝากครรภ์ค่าคลอดบุตร แล้วก็รวมไปถึงเงินสงเคราะห์บุตรนะคะเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระของครอบครัวค่ะ ทางด้านของรองเลขาธิการสำนักงานประกันสังคมนะคะได้เปิดเผยว่าสำนักงานประกันสังคมได้ให้สิทธิผู้ประกันตน ประกันตนผู้ชายนะคะตามมาตรา สามสิบสาม แล้วก็มาตรา สามสิบเก้า สามารถใช้สิทธิ์จากกองทุนประกันสังคมเบิกค่าตรวจฝากครรภ์คลอดบุตรรวมทั้งสงเคราะห์บุตรนะคะเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายของครอบครัวโดยผู้ประกันตนเพศชายในมาตรา สามสิบสาม และ สามสิบเก้า จะได้รับเงินเหมาจ่ายค่าคลอดจำนวน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไม่จำกัดจำนวนครั้งต่อการตั้งครรภ์นะคะแล้วก็จะต้องส่งเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า เดือนภายในระยะเวลา สิบห้า เดือนก่อนที่ภรรยาจะคลอดบุตรค่ะนอกจากนี้ค่ะผู้ประกันตนเพศชายยังสามารถใช้สิทธิ์เบิกค่าตรวจครรภ์รวมไปถึงค่าฝากครรภ์ให้กับภรรยาได้เบิกเท่าที่จ่ายจริงนะคะได้จำนวน ห้า ครั้งรวมแล้วไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งผู้ประกันตนเพศชายจะต้องแนบใบรับรองแพทย์หรือว่าสำเนาสมุดบันทึกสุขภาพแม่และเด็กใบเสร็จรับเงินจากสถานพยาบาลสำเนาทะเบียนสมรสสำหรับกรณีที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะคะก็ให้แนบหนังสือรับรองของผู้ประกันตนกรณีที่ไม่มีทะเบียนสมรสยื่นให้กับสำนักงานประกันสังคมเพื่อที่จะใช้สิทธินี้ค่ะ
นอกจากนี้นะครับประกันสังคมยังมีสิทธิประโยชน์กรณีสงเคราะห์บุตรเดือนละ แปดร้อย บาทตั้งแต่บุตรแรกเกิดจนถึงอายุ หก ปีบริบูรณ์ โดยสามารถเบิกได้ไม่เกิน สาม คน เงื่อนไขการใช้สิทธิ์คือผู้ประกันตนชายที่จดทะเบียนสมรส หรือจดทะเบียนรับรองบุตรว่าเป็นบุตรชอบด้วยกฎหมาย และมีการจ่ายเงินสมทบมาแล้วไม่น้อยกว่า สิบสอง เดือน ภายในระยะเวลา สามสิบหก เดือน สำหรับกรณีผู้ประกันตนชายมาตราที่ สามสิบสาม และมาตราที่ สามสิบเก้า ที่มีภรรยาเป็นแรงงานต่างด้าวที่มีเอกสารหรือข้อมูลต่างๆให้ในการยืนยันสัญชาติ ทั้งจดทะเบียนสมรสและไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับก็สามารถใช้สิทธิ์จากกองทุนประกันสังคมเบิกค่าตรวจและฝากครรภ์คลอดบุตร รวมทั้งสงเคราะห์บุตรได้เช่นกันนะครับทั้งนี้หากมีข้อสงสัยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนั่นเองนะครับ
สิทธิ